กัน
จกเนาะค่ะ จกเนาะค่ะ กินตำบักหุ่งก่อนไปรีวิวหิวค่ะ ถ้าบ่ได้ปลาแดกนี่เนาะ ตายมันสิมีแฮงเฮ็ดงานบ่นี่
บ่มีปลาแดกก็บ่มีแห้งเดิน
โอ้ยก็ต้องปลาแดกแล้วเนาะ
อืม
อืม
ผู้ใดตำนี่แซ่บแซ่บ
เนาะ
อืม
ไปเป็นแม่ค้าเปิดร้านได้เด้นี่
แซ่บ แมนนี่จกส้มตำแล้วก็ไปรีวิวรถ
เขียนเชีย
อืม
กูพูดได้แค่เนี้ย กูคนพวนกูไม่ใช่คนลาว โอเคไหม
อันนี้ควร
ไทยพวนบ้านหมี่ค่ะ
โอเค
พยายามค่ะ
อันนี้ล่ะ
ลาวแท้ค่ะลาว
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดภาษาพวนบ้านหมี่ก็ได้
ลาวอีสานเนาะค่ะเนาะแซ่บๆตำบักหุ่ง
ส้ม
เออน้องคนสิกินเนาะปลาแดกนี่ถ้าบ่กินนี่ก็บ่มีแฮงเฮ็ดงานเด้เนี่ย
ส้มบ่
จกก่อน
ส้มบ่
ตำแซ่บอยู่เด้นี่
แซ่บบ่
เออ เปิดร้านนี่นี่
เปิดร้านหยัง
ร้านขายตำบักหุ่งอันเด้
ตำบักหุ่งบ่
อืม มีแกงอ่อมจักหน่อยนะ
บักพริก โอ้ยบักพริกแพงหลายหลายตำไปก็บ่ได้
ป๊าด
บ่ได้กำไรหรอกค่ะ
เป็นหยังหรอกคะเอาลูกค้าไปก่อนเนาะคือขายรถนี่แหละ
แซ่บ
ขายรถนี่เฮากับบริการลูกค้าให้ดีที่สุดก็คือขายตำบักหุ่งนั่นน่ะ
อืม แซ่บขนาด นี่มีปูน้ำปู
เอ
นี่ลางมายังดี
อ ฮะ
นี่ ปูอีหยังหูบ่ปูไซส์พันธุ์ไหมเดี๋ยวนี้
ปูหยัง
ปูกิอย่าสุผวนเดอย่าสุหาผวนเออเดี๋ยวงานมันสิเข้า
พวนพวนบ่ได้บ่
ผวนบ่ได้มันเป็นคำบ่สุภาพ
อ่าโอเค อืม
มันมาจากญี่ปุ่นเด้ล่ะ
ถ้าเพิ่นกินสมัยนี้ก็ต้องตำใส่แซลมอนเนาะ
แซลมอนมันแพงใส่ปูกีนี่ล่ะ
คือจั่งสิบ่ถูกหรอกเนาะ <laughs>
โอ้ย ไปรีเจนเลยยังเป็นสิเมิดปวดหลัง
หยัง
อิหยัง
รีวิวรถแผงที่เมิด
รีวิวหยังบ่มีปลาแดกก็บ่มีแห้งรีวิวถ่าจักหน่อยแหน่ห่วย
อืม
อืมไปไปไปแม่เยปุ
มีแฮงยัง ไป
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 เฮ้ย
แซ่บไปว่างไสละบาดนี้
อืมเอาว่างไว้พี่แหละ
ว่างใกล้ๆเกิบนี่แหละเนาะ
เออ ว่างไว้พี่แหละ
เออ
อืม
พานางเนาะสู
ไปไปรีวิวแม่ไปเดี๋ยวแดดมันสิเบิด
บ้า โอ้ย
ได้ยินบ่คะ ปูนายสาวอีสานบ้านนามารีค่ะ คิวรอเนี่ยกระติด
ไม่โดนล้อค่ะ
รอนี่ อ่าไม่รอค่ะ อันนี้รอใส่ได้จริง เบิ่งทีล่ะกันชนหลังมันสิแข็งแรงขนาดซำใด ทั้งแข็งแรง ทั้งบรรทุกของเหยียบนักซำใด จ๊ะเอ๋มีใครอยู่ไหมคะ ไม่มีค่ะ มีเฉพาะเซลล์ จ๊ะเอ๋รับสองค่ะ มาเบิ่งตรงกลางเนาะ จอนี้นะคะ เป็นจอเก่านิ้วนะคะ
ป้าดเอานิกกี้มาเองติ
อ๋อ มาเลยค่ะ ทางข้างนี้นะคะ ปูจัดเต็มจัดนะให้ลูกเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย